สวัสดีครับ Nobi นะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ในเว็บเราชนะนะครับ ก็เป็นคนที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับ หรือเราเที่ยวด้วยกันในแอปเป๋าตังนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับจะไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีข้อมูลในฐานข้อมูลของเขาอยู่แล้วนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมขออนุญาตทำในมือถือนะครับ เราจะมาเริ่มเข้าเว็บเราชนะกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ อันนี้จะมีสองอันให้เลือกคือตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ แล้วก็ประชาชนลงทะเบียนใหม่ ก็คือให้กดตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะพิมพ์พิมพ์เลขนะครับประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย แล้วก็ชื่อภาษาไทย นามสกุล วันเดือนปีเกิด ก็คือกรอกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับสิทธิ์นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จะต้องไปกดยืนยันรับสิทธิ์ด้วยนะครับ ส่วนเงินนะครับ จะเข้าครั้งแรกวันพฤหัสที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพัน บาทก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพฤหัสถัดๆไปนะครับ จะเข้าอาทิตย์ละพันนะครับ จนครบ เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับเงินที่ได้นะครับ จะสะสมวงเงินไปได้เรื่อยๆนะครับ จนครบ แต่ว่าวันสุดท้ายที่จะใช้ได้นะครับ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ อย่าลืมไปใช้ให้หมดนะครับ
ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะมีเหตุผลขึ้นมานะครับ ว่าไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ เป็นผู้ที่มีประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นะครับแล้วมีเงินเก็บเกิน ห้าแสน บาทนะครับ หรือว่ามีรายได้เกิน สามแสน บาทต่อปีนะครับ
ก็จะเห็นว่าเขาใช้ฐานข้อมูลของปีภาษีปี หกสอง นะครับ เขาบอกว่าช่วงปี หกสาม นะครับ เขายังไม่มีฐานข้อมูลนะครับ เขาก็เลยต้องย้อนกลับไปดูของปี หกสอง นะครับ แต่คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะมีให้เข้าไปทบทวนสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนานะครับ จะเข้าไปที่เว็บเราชนะนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มให้กดคำว่าทบทวนสิทธิ์นะครับ โดยกระทรวงการคลังนะครับ จะนำคำร้องไปคัดกรองใหม่นะครับ ว่าขอให้ทบทวนสิทธิ์ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย